ไอโน
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปทายสัตว์ EP สอง มาแล้วนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดคือไก่แจ้ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือ ภาพที่สองค่ะ ข้อที่สอง ภาพใดคือกบ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือ ภาพแรกค่ะ ข้อที่สาม ภาพใดคือกระทิง จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือ ภาพแรกค่ะ ข้อที่สี่ ภาพใดคือผึ้ง จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือภาพที่สองค่ะ ข้อที่ห้า ภาพใดคือกวาง จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือ ภาพแรกค่ะ ข้อที่หก ภาพใดคือหนู จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือ ภาพที่สองค่ะ ข้อที่เจ็ด ภาพใดคือลา จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือภาพแรกค่ะ ข้อที่แปด ภาพใดคือไฮยีน่า จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือ ภาพที่สองค่ะ ข้อที่เก้า ภาพใดคือตั๊กแตน จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือภาพที่สองค่ะ ข้อที่สิบ ภาพใดคือเสือดำ จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือภาพแรกค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด ภาพใดคือวาฬ จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือภาพที่สองค่ะ ข้อที่ สิบสอง ภาพใดคือปลาหมอ จับเวลาค่ะ และคำตอบก็คือภาพที่สองค่ะ ฝากทุกคนคอยติดตามว่าคลิปต่อไปจะทายอะไร
Thank you.
กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ